สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นในเรื่องของการคูณจำนวนสามหลักกับจำนวนสองหลักนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ จนถึงหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าได้เลยนะคะ ในเรื่องของการคูณจำนวนสามหลักกับสองหลักนะคะ แล้วก็เราก็จะมาขึ้นในเรื่องของการคูณ จำนวนที่มากกว่าสองหลักกับ จำนวนที่มากกว่าสองหลัก ซึ่งสามารถเปิดจากหนังสือเรียนในหน้าหนึ่งร้อยสิบหกจนถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ โอเค วันนี้คุณครูก็จะมาขึ้นในแบบฝึกหัด ไม่ช้าเลย จะได้ลงมือทำกันเลยในแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า นะคะ ในเรื่องของการคูณจำนวนสองหลักกับสามหลัก หรือสามหลักกับสองหลักนั่นเอง อ่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าหาผลคูณและพิจารณาความสมเหตุสมผล ในที่นี้คุณครูเอาสิบเก้าคูณกับสองร้อยเจ็ดสิบหก ครูเอา จำนวนสามหลักเป็นตัวตั้งคูณด้วยสิบเก้า อ่ะ ครูก็ตั้งคูณปกติทางด้านขวา เรามาทำด้านขวาก่อนนะ ในหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า นะคะ อ่ะ เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ใส่สี่ทดห้า เก้าเจ็ดสามสิบหก ไอ้เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบสาม โทษที บวกอีกห้าเป็น เป็นหกสิบแปดนะคะ ใส่แปดทดหก เก้าสอง เก้าสองสิบแปด บวกอีกหกเป็น เป็นเท่าไหร่ เป็นยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ ต่อไป หนึ่งตัวนี้ อยู่หลักสิบใส่ศูนย์ หนึ่งคูณหกเป็นหก หนึ่งคูณเจ็ดเป็นเจ็ด หนึ่งคูณสองเป็นสอง จับบวกกัน เอาสี่กับศูนย์มาบวกกันได้สี่ บวกกันได้สิบสี่ สิบสี่ทดหนึ่ง สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่ บวกหนึ่งเป็นห้า ได้ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ นะคะ อันนี้เป็นการแสดงวิธีการคูณแบบแนวตั้ง ทีนี้เรามาพิจารณาความสมเหตุสมผล นักเรียนดูเนื่องจาก สิบเก้า เราต้องประมาณค่าให้เป็นจำนวนเต็มสิบก่อน อ่า ก็ดูที่หลักหน่วยเป็นเลขเก้า เพราะฉะนั้นตัวหน้าปัดขึ้นก็จะได้เป็นยี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบหก เราประมาณค่าให้เป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ เพราะว่าสามหลักนะคะ เราก็จะได้เป็นสามร้อย เพราะว่าดูที่หลักสิบเป็นเลขเจ็ด ตัวหน้าปัดขึ้น เอาสองร้อยกับสามร้อยมาทำไมกันคะ มาคูณกันได้ หกพัน แสดงว่าไอ้คำตอบที่เราได้ สองพัน อ่า ห้าพันสองร้อยสิบสี่ เป็นผลคูณที่ยังทำไมสมเหตุสมผลกันอยู่นะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่า อ่ะ ครูตั้งริมเลยก็ได้ ห้า เก้า เก้าร้อยห้าสิบสาม คูณกับ คูณกับอะไร คูณกับสี่สิบแปด นะคะ แปดสาม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คุณครูขอขยับนิดนึง แปดสาม ทำไม แปดสาม ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง นะคะ แปดห้าสี่สิบ บวกอีกสองเป็นสี่สิบสองใส่สองทดสี่ แปดเก้า แปดเก้าเท่าไหร่แปดเก้าเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองบวกสี่เป็นเจ็ดสิบหก นะคะ อ่ะสี่ตัวนี้ใส่ศูนย์ สี่สามสิบสองใส่สองทดหนึ่ง สี่ สี่ห้ายี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสองสี่เก้าสามสิบหกบวกสองเป็นสามสิบแปด นะคะ จับบวกกันเป็นสี่ เป็นสี่ เป็นเจ็ด อ่ะเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าทดหนึ่งเป็นสี่ ได้เท่าไหร่คะนักเรียนเออสี่หมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ อ่ะอันนี้คือด้านขวา อ่ะด้านซ้ายโทษทีเรามาพิจารณาด้านขวาความสมเหตุสมผลอันนี้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม เต็มร้อยเพราะฉะนั้นตัวนี้ปัดขึ้นนะคะดูที่หลักสิบปัดขึ้นจากเก้าเป็นสิบ ก็ได้หนึ่งพัน อันนี้ปัดขึ้น ถูกไหมได้เป็นห้าสิบ ได้เท่ากับ หนึ่งพัน คูณกับห้าสิบ ได้เท่าไหร่คะห้าพัน อ่ะ ไม่ใช่ห้าพันโทษทีห้าหมื่น นะคะ อ่ะ ห้าหมื่นถูกไหมเติมศูนย์ไว้สี่ตัวเลยแล้วก็ใส่ห้าแสดงว่าคำตอบที่เราได้เมื่อกี้นี้ไอ้ห้า ไอ้สี่หมื่น ห้าพัน เจ็ดร้อยสี่สิบสี่เป็นคำตอบที่ทำไมเป็นผลคูณที่ทำไม สมเหตุสมผล สมเหตุ สมผล นะคะ อ่าในข้อที่สองใครไม่ทันกด stop แล้วยืดแล้วดูนะต่อไปข้อที่สาม สี่สิบสามคูณกับสองพันยี่สิบแปดครูเอาสองพันยี่สิบแปดเป็นตัวตั้ง คูณกับสี่สิบสาม สามแปด สามแปดเท่าไหร่ สามแปดแปดสามยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสองสามสองหกบวกบวกสองเป็นแปดสามคูณศูนย์เป็นศูนย์สามสองหก อ่ะใส่ศูนย์รอไว้ก่อน นะคะ ก็จะได้เป็นสี่สองสี่สี่แปดสามสิบสองใส่สองทดสาม สี่สองแปดบวกสามเป็น สิบเอ็ดใส่หนึ่ง ทดหนึ่ง สี่หนึ่งสี่คูณศูนย์เป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง สี่คูณ สองเป็นแปด นะคะจับบวกกัน ได้สี่ได้สิบ ทดหนึ่งได้สองได้เจ็ดได้แปด นะคะ คำตอบที่ได้ก็คืออะไร แปดหมื่นเจ็ดพัน สองร้อย สี่ถูกไหม อ่ะเรามาดูความสมเหตุสมผลในด้าน ในด้าน ขวามือก่อนสี่สิบประมาณค่าได้เป็นเท่าไหร่นักเรียน ตัวนี้ได้สี่สิบอยู่ที่หลักหน่วยอันนี้ประมาณค่าเป็นจำนวนไหล อ่าประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อย อันนี้ได้เท่าไหร่ ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมได้ สองพัน นะคะ ก็จะได้เป็นสี่สิบ คูณ สองพัน เติมศูนย์รอไว้กี่ตัวเลยเออสี่ตัวเลยแปดสองคูณสี่เป็นแปด ได้เท่ากับ แปดหมื่น อ่ะคำตอบที่ได้ทำไมสมเหตุสมผลไหมสมเหตุสมผลเพราะว่าแปดที่เราคูณมาได้ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่ นะคะ ก็ยังเป็นคำตอบที่ทำไมเป็นผลคูณที่ทำไมผลคูณที่ สมเหตุ สมผลเพราะอยู่ระหว่างแปดร้อยกับเก้าร้อยนั่นเอง นะคะมันอยู่ระหว่างแปด แปดไอ้แปดหมื่นโทษที แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่เป็นคำตอบเป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะอ่ะทีนี้ในหน้านี้ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า ครูให้นักเรียนทำข้อสี่กับข้อที่ห้าแล้วก็ข้อสอง ข้อสองตัวนี้ด้วยนะ ไปลองทำมา อ่าไปลองทำมานะคะ ในหน้าที่ห้าสิบนะครูให้ทำหน้าห้าสิบนะคะ ข้อสี่ข้อห้าแล้วก็ข้อสองใหญ่ ต่อไปข้อสามแบบฝึกหัดที่ สามจุดหก ในหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ครูจะทำให้ดู สองข้อ อ่ะ เก้าหนึ่งแปดคูณ สองสามห้า ห้า ห้าสี่ห้าแปดสี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ห้าหนึ่งห้าเป็นเก้า ห้าเก้าสี่สิบห้าใส่สี่ใส่ห้าใส่ศูนย์รอไว้ นะคะ สามแปดแปดสามยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง สามหนึ่งสามบวกสองเป็นห้า สามสามสามเก้ายี่สิบเจ็ด นะคะยี่สิบเจ็ด อันนี้ใส่ศูนย์รอไว้สองตัวเลยสองแปดสิบหกใส่หกทดหนึ่ง สองหนึ่งสองบวกหนึ่งเป็นสาม สอง เก้าสิบแปด ใส่หนึ่งใส่แปดแล้วจับทั้งหมดทำไมกันบวกกันได้ศูนย์ ได้สิบสามอ่ะอย่าลืมขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะ สิบสามทดหนึ่ง อ่ะสิบสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดทดหนึ่งสิบสิบสี่สิบห้าสิบห้าทดหนึ่ง สิบสิบเอ็ดทดหนึ่ง เป็นสอง นะคะ ได้เท่าไหร่ ได้สองหนึ่งห้า เจ็ดสามศูนย์ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ อ่ะ เรามาดูทางด้านขวามือ ขวามือบ้าง อันนี้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อย ดูที่หลักสิบ อันนี้ได้สองร้อย อันนี้ได้ เก้าร้อย นะคะ สองร้อยคูณเก้าร้อย ใส่ศูนย์รอไว้กี่ตัวคะ สี่ตัวเลย เพราะนี่สองตัว สองตัวเป็นสี่ตัว เก้า สอง สิบแปด หนึ่ง แปด นะคะ ได้หนึ่งแปด หนึ่งแปด เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมอ่า สมเหตุสมผล สองร้อย สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ เป็นผลคูณ ที่ สมเหตุ สมผล นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อสอง สามร้อยเจ็ดสิบ คูณกับหกร้อยสี่สิบเก้า ครูเอาหกร้อยสี่สิบเก้าขึ้นก่อนคูณง่ายดี คูณกับสามร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่าอันนี้มันเป็นศูนย์ไง ครูก็เลยใส่ศูนย์รอไว้ก่อนเลย จะได้ไม่ต้องเยอะและยาว เอาหลักสิบคูณเลย เจ็ด เจ็ดเก้าหกสิบสาม ใส่สามทดหก เจ็ดสี่แปด ยี่แปดบวกหกเป็นสามสิบ เท่าไหร่ ยี่แปดบวกหกเป็นสามสิบสี่ ใส่สี่ทดสาม เจ็ดหก สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวกอีกสามเป็นสี่สิบห้า อ่ะ ทวนใหม่นะ เก้า อันนี้เก้าคูณ เจ็ดเก้าสามสิบ เจ็ดเก้าสามสิบ เจ็ดเก้าหกสิบสาม ใส่สามทดหก เจ็ดสี่ยี่แปดบวกหกเป็นสามสิบสี่ ใส่สี่ทดสาม เจ็ดหกสี่สิบสองบวกสามเป็นสี่สิบห้า นะคะ ต่อไปเลขสามตัวนี้หลัก หลักอะไรหลักร้อย สามคูณเก้า เก้าสามยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสอง สามสี่สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ทดหนึ่ง สามหกสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า ได้ศูนย์ ได้สาม ได้สิบเอ็ดทดหนึ่ง ได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สิบสี่ ทดหนึ่ง นะคะ ได้เป็นสอง นะคะ ได้เท่าไหร่ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ก็คือสองแสนสี่หมื่น หนึ่งร้อยสามสิบ เอาเรามาดูด้านขวามือ ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยได้สี่ร้อย ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยได้หกร้อย ถูกไหม แล้วก็สี่ร้อยคูณกับหกร้อย ก็จะได้เป็นเอาศูนย์รอไว้กี่ตัวคะ สี่ตัว หกสี่ยี่สิบสี่ สองแสนสี่หมื่น มาทำไมอ่าสองแสนสี่หมื่นคำตอบอันนี้สองแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสามสิบเป็นคำตอบ ที่ทำไม ที่ สมเหตุ สมผลใน สามจุดหก นะคะ อ่ะใน สามจุดหก ให้นักเรียนทำ ในหน้าที่ ห้าสิบสอง ข้อสามข้อสี่แล้วก็ข้อสองทีนี้ข้อที่สองนักเรียนจับคูณปกติเลยแล้วหาคำตอบมาในข้อสองใหญ่ นักเรียนเอาสามร้อยหกสิบห้าคูณกับสองร้อยสี่สิบห้าไปคูณในเศษกระดาษให้เรียบร้อยแล้วก็หาคำตอบนะคะต่อไป สามจุดสี่ สามจุดเจ็ด แบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด อ่ะคุณครูทำให้ดูเขาบอกว่า หนึ่งพันหกร้อย เจ็ดสิบเก้า คูณกับสี่ร้อยสิบแปด แปดเก้าเจ็ดสิบสองใส่สองทดเจ็ด อ่ะ แปดเจ็ด แปดเจ็ดห้าสิบหกบวกอีกเจ็ดเป็น หกสิบสาม แปดเจ็ดห้าสิบ แปดเจ็ด แปดเจ็ดห้าสิบหกใช่ไหมห้าสิบหกบวกเจ็ด เป็นเท่าไหร่หกสิบสามใส่สามทดหก ไปช้าๆนะเดี๋ยวผิด ดูเรื่อยๆก่อน แปดหกสี่สิบแปดบวกหกเป็น ห้าสิบสี่ใส่สี่ทดห้า แปดหนึ่งแปดบวกห้าเป็น สิบสาม อ่ะอันนี้ใส่ศูนย์เป็นเก้าอ่ะหลักนี้นะเป็นเจ็ด เป็นหกเป็นหนึ่ง อันนี้ใส่ศูนย์รอไว้สองตัวสี่เก้าสามสิบหกใส่หกทดสามสี่เจ็ด ยี่แปดเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดยี่แปดบวกอีกสามเป็นสามสิบเอ็ดใส่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนสี่เจ็ดยี่แปดบวกอีกสามเป็น สามสิบเอ็ด นะคะ ใส่หนึ่งทดสามสี่หก ยี่สิบสี่บวกอีกสามเป็นยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสอง สี่หนึ่งสี่บวกอีกสองเป็นหก นะคะ จับมาทำไมกันมาบวกกัน ไปช้าๆนะเดี๋ยวเผื่อผิดได้สองได้สิบสองทดหนึ่ง นะคะสิบสิบแปดทดหนึ่ง นะคะเป็นสิบ นะคะบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ทดหนึ่ง อ่าเป็นสิบใส่ศูนย์ ทดหนึ่งได้เป็นเจ็ด นะคะ ตอบเท่าไหร่ เจ็ด ศูนย์หนึ่ง แปด สองสองเจ็ดแสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง หนึ่งแสน ไอ้เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองในด้านนี้นะ ทีนี้เรามาพิจารณาตรงนี้ อันนี้ ประมาณค่าเป็น สามหลักพอ อันนี้ก็ได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น ตัวดูตัวนี้ ตัวหน้ายังคงเป็น สี่ร้อยนะคะ ก็เอาสิบเจ็ดมาทำไม มาคูณกับเอาหนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปคูณกับสี่ร้อยเติมศูนย์รอไว้กี่ตัวคะ เออสี่ตัว แล้วก็เอาสิบเจ็ด ไปคูณกับสี่เจ็ดสี่แปดใส่แปดทดสอง นี่เป็นสี่เป็นหกหกสิบแปด อ่ะ ได้เป็น แสดงว่าเจ็ดแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองเป็น ผลคูณที่ทำไม ผลคูณที่ สมเหตุ สมผล กับตัวนี้ ถูกไหมอ่ะโอเค ต่อไปเรามาดูข้อที่สอง สี่พันแปดสิบสี่ คูณกับ สามร้อยห้าสิบเอ็ดอ่ะเป็นสี่เป็นแปดเป็นศูนย์เป็นสี่อันนี้ง่าย ต่อไปห้าใส่ศูนย์ไว้ก่อน อ่ะ ห้าใส่ศูนย์ไว้ก่อน นะคะ ห้าสี่ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้าแปดสี่สิบเป็นสี่สิบสองใส่สองทดสี่ ห้าคูณศูนย์เป็นศูนย์เป็นสี่ นะคะห้าสี่ยี่สิบ อ่ะต่อไปใส่ศูนย์รอไว้สองตัว สามสี่สิบสองใส่สองทดหนึ่ง สามแปดแปดสามยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าใส่ห้าทดสองสามคูณศูนย์เป็นศูนย์บวกอีกสองเป็นสอง สามสี่สิบสองหนึ่งสอง จับมาทำไมกันอันนี้ จับมาบวกกันเลย เป็นสี่เป็นแปดเป็นสี่ อ่ะเป็นสิบสามทดหนึ่ง เป็นสามเป็นสี่เป็นหนึ่ง ได้คำตอบคือหนึ่งสี่สาม สามสี่ แปด สี่ ก็คือเท่าไหร่หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสามพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่อ่ะเรามาดูด้านนี้ อันนี้ประมาณค่าเป็นเต็มร้อย ได้สี่ สี่พันหนึ่งร้อย ถูกไหมอ่า ประมาณค่าเต็มร้อย อันนี้ประมาณค่าเต็มร้อยเหมือนกัน เราประมาณค่าสูงสุดแค่เต็มร้อยพอ อันนี้ได้สี่ร้อย นะคะ ก็จะได้เป็น สี่พันหนึ่งร้อย คูณกับสี่ร้อย เติมศูนย์รอไว้ก่อนกี่ตัว อ่า สี่ตัว แล้วก็จับ สี่สิบเอ็ด ไปคูณกับสี่ ได้สี่ ได้สิบหก ได้หนึ่ง หก สี่ อ่า ใกล้เคียงกันไหมอ่า ใกล้เคียงกัน หนึ่ง สี่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสามพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นผลคูณ ที่ สมเหตุ สมผลนะคะ กับข้อนี้ นะคะ ในข้อที่สอง นะ อ่ะ ใครไม่ทันดูนะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนดู การบ้านให้นักเรียนทำ ใน สามจุดเจ็ด ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ในหน้าที่ห้าสิบสี่ และข้อที่สองใหญ่ให้นักเรียนหาคำตอบลงมาเลย ไปหา ตั้งคูณในเศษกระดาษเลยนะ แล้วก็หาคำตอบใส่ในข้อที่สองใหญ่นะคะ โอเค วันนี้คุณครูก็ มีการบ้านในแบบฝึกหัด สาม แบบฝึกหัด ทวนไหม ต้องทวนไหมอ่ะ ทวนนิดนึง แบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า นะคะ หน้า สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า นะ อ่ะ ไม่ใช่สิ อันนี้ข้อสามครูให้ไปแล้ว ข้อสี่กับข้อห้า อ่ะ ข้อสี่กับข้อห้า แล้วก็ สามจุดหก ข้อสี่ข้อห้า แล้วก็ข้อสองใหญ่ด้วยนะ อันนี้ข้อสองใหญ่ด้วย ต่อไป ในหน้า ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดหก ทำข้อที่ ทำหน้าที่เท่าไหร่ อ่า ทำหน้าที่ ห้าสิบสอง ทั้งหน้าเลยนะ ห้าสิบสอง ส่วน สามจุดเจ็ด ทำหน้าที่เท่าไหร่ อ่า หน้าที่ ห้าสิบสี่ ทั้งหน้าเลย คือข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ แล้วก็ข้อสองใหญ่นะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอจบการอธิบายแบบฝึกหัด ทั้งสามแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ